ประเทศไทยไม่ได้มีดีแค่ความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวที่ให้นักท่องเที่ยวมาดูมาชมแล้วก็กลับ แต่ประเทศไทยยังมีดีอีกหลายด้านมากมายครับทุกคน ที่สร้างความประทับใจเมื่อนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเห็นมาชม แล้วพวกเขาเหล่านั้นเกิดความรัก เกิดความผูกพัน เกิดความประทับใจ เพราะนอกจากความสวยงามของประเทศไทยแล้ว ยังมีศิลปะวัฒนธรรม อารยธรรมอันงดงามนะครับ ผู้คนที่เป็นมิตรและอบอุ่นนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั้นชื่นชอบผูกพัน เกิดความรัก เกิดความผูกพันกับประเทศไทยครับทุกคน อย่างเช่นคลิปนี้ที่ชัดเจนมากก็คือ มีสื่อต่างประเทศ รู้สึกว่าจะเป็น BBC ของอังกฤษนำเสนอข่าวในมุมลบแก่ประเทศไทยนะ พยายามนำเสนอข่าวข้างเดียวมุมเดียวนะ ก็อาจจะก่อให้เกิดผลเสียแก่ประเทศไทย แล้วทำให้หนุ่มฝรั่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนนี้นะฮะ เขารีบออกมาปกป้องและก็ตำหนิสื่อสื่อนี้ทันทีครับทุกคน เพราะว่าเขาอยู่ประเทศไทยมาแล้ว 4 ปี ในเรื่องของความปลอดภัยนั้นน่ะ เขามั่นใจ 100% ลองไปฟังหนุ่มฝรั่งรูปหล่อคนนี้ เขาพูดถึงประเทศไทยและก็ตำหนิสื่อต่างประเทศสื่อนี้ครับผม
เห็น BBC บอกว่าประเทศไทยไม่ปลอดภัยเหรอครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะ เพราะผมอยู่เมืองไทยมา 4 ปีแล้วนะครับ เดินทางไปหลายจังหวัด ผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยนะครับ แน่นอนครับ ทุกประเทศในโลกนี้นะ ก็มีปัญหาของตัวเองอยู่แล้ว ถ้าคุณจะพูดถึงประเทศไทยในมุมอันตรายอย่างเดียว ผมว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นะครับ แล้ว BBC นะครับ อังกฤษนะปลอดภัยไหมครับ เคยเดินดูในลอนดอนตอนกลางคืนไหมครับ ปลอดภัยไหมครับ ถ้าคุณเป็นนักข่าวที่ซื่อสัตย์จริงๆ คุณต้องกล้าวิจารณ์บ้านตัวเองด้วยนะ ผมไม่ได้บอกว่าประเทศไทยสมบูรณ์แบบ แต่จากประสบการณ์ของผม ผมรู้สึกว่าคนไทยใจดี อบอุ่น และก็ให้เกียรติกันมาก
นี่แหละครับผม หนุ่มฝรั่งคนนี้เขาก็จวกยับสื่อนี้เลยเขาบอกว่ามันไม่แฟร์ ถ้าการนำเสนอบอกว่าประเทศไทย ไม่ปลอดภัยพยายามนำเสนอ มุมลบให้กับประเทศไทยเขาบอกมันไม่แฟร์กับประเทศไทยเลย นะ ถ้าในเรื่องของความไม่ปลอดภัยเขาอยู่มา4 ปีเขาไปที่ไหนก็ได้ ยังไม่เคยมีอันตรายอะไรเลยกับเขาเลย นะครับ และที่สำคัญ ถ้าพูดถึงความไม่ปลอดภัย ทุกประเทศบนโลกใบนี้ ย่อมมี นะ ย่อมมีฮะไม่มีชาติไหนแบบว่า สมบูรณ์บริสุทธิ์ 100% ผมบอกไม่มีแต่ประเทศไทย ผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในประเทศ นะผมบอกว่าติดท็อป5 หรือ 10เป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลกอ่ะ ผมบอกว่าอย่างนี้เลย คือฝรั่งคนนี้เขามาอยู่4 ปีใช่ไหม ผม20 กว่าปี คำพูดผมอาจจะไม่ได้มีน้ำหนักมากเพราะว่าเป็นคนลาว หลายคนอาจจะมองว่าก็พึ่งพาไทยก็ต้องชมไทยไว้ก่อนอะไรเงี้ย ผมว่านะ ถ้าคนมันจะไม่ชมอ่ะ จะเป็นคนอะไรก็แล้วแต่มันก็ไม่ชม เพราะเขาไม่ได้มาสัมผัสไม่ได้มาเห็นเหมือนผม นะ ผมอ่ะมาสัมผัสมาเห็นมาอยู่มารับรู้ ผมบอกเลยว่าได้เข้าใจในความเป็นคนไทย ผมว่าผมสัมผัสเยอะมาก นะเพราะเป็นการยืนยันนะผมว่าคำพูดผมอาจจะไม่หนักแน่นคนฟังอาจจะดูไม่มีน้ำหนักเพราะเป็นคนลาวแต่ผมเลยเอาคลิปเนี้ย ที่เป็นฝรั่ง ที่เขาเพิ่งมาอยู่4 ปี แต่4 ปีถามว่าเวลามันน้อยไหมผมว่านานนะ เป็นฝรั่งแล้วมาอยู่อีกประเทศหนึ่งอ่ะ4 ปีอ่ะ เขาก็สัมผัสความจริง หลายอย่างได้จากประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ โดยเฉพาะความเป็นมิตรของคนไทยนะความน่ารักของคนไทย ความใจกว้างของคนไทย และความปลอดภัย นะ ผมอาจจะเป็นความเคยชินหรือเปล่าผมไม่รู้ครับทุกคน ผมไปหาเพื่อนผมนะบ่าวต้น บ่าวโบ้มั่ง ใครต่อใครหลายคนเพราะผมจะเป็นคนไปหาเพื่อน เพื่อนไม่ค่อยมาหาผมหรอกเพราะผมอยู่ไกล ผมกลับมาห้องผมแต่ละครั้งนะ ผมขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ ตี 1ตี 2ตี 3ยิ่งตอนที่ผมไม่มีแฟนนะผมอยู่คนเดียวนะ บางครั้งตี 4ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียว ผมยังไม่เคยเจอใครทักแบบใครมาขู่ใครมาอะไรไม่เคย ก็ ต้องขอบคุณจริงๆผมบอกเลยผมไม่เคยเจอแบบนั้น ผมอาจจะไม่ได้อยากเจอหรอกนะแต่ว่าผมรู้สึกว่านี่คือปลอดภัยรู้สึกว่าเรามาเราสบายใจเรานั่งขี่มอเตอร์ไซค์มาเราอบอุ่นใจ เราไม่รู้สึกถึงความอันตราย นะ ผมก็เลยแบบว่า เวลาผมพูด ผมพูดหลายคลิปอยู่แล้ว เวลามีสื่อระดับต่างชาติมานำเสนออะไรที่แบบว่าลบเนี่ย ผมว่ามันเป็นการริบเครดิต ฝรั่งคนนี้เขารู้ว่าไม่แฟร์กับประเทศไทย และเป็นการพูดนำเสนอแง่มุมข้างเดียว ไอ้ที่ดีๆเยอะแยะเนี่ย สมมติว่าดีอ่ะ 99% เนี่ย คุณไม่พูดถึง คุณพูดถึง 1% ที่เป็นมุมลบ ซึ่งมันมีกันทุกชาติ แต่คุณพูดตรงนั้น เขาก็เลยออกมาพูดเลย ออกมาต่อว่าเลย และเขาก็บอกว่า เขาไม่ได้บอกว่าประเทศไทยสมบูรณ์แบบ 100% เพราะทุกชาติบนโลกวันนี้ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ 100% แต่คุณนำเสนอแบบนี้คุณก็มันไม่แฟร์กับประเทศไทย คุณก็ริบเครดิตของประเทศไทย แต่มุมดีคุณไม่พูดถึงเลยไงนะ ก็ถือว่าผมก็ชื่นชมฝรั่ง หนุ่มฝรั่งคนนี้นะ เขาก็คงรักประเทศไทย ผูกพันกับประเทศไทย อย่างที่ผมพูดไปแต่แรกว่าประเทศไทยไม่ได้มีดีแค่สถานที่ท่องเที่ยวสวยงาม นักท่องเที่ยวมาชมแล้วก็กลับ ชื่นชมแล้วก็กลับ แต่ยังมีดีอีกมากมายนะ ในอารยธรรม ในศิลปวัฒนธรรม ในความงดงามต่างๆของประเทศไทยเนี่ย โดยเฉพาะผู้คนที่เป็นมิตรนะ นี่แหละ มันสร้างความรักความผูกพันให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเยือนประเทศไทยนะ บางคนมาแล้วมาอีก มาแล้วมาซ้ำ กลายเป็นผูกพันไปเลยก็มีนะครับ ก็ถึงกับขนาดแบบหลายคนนี่อยากมาอยู่อาศัยถาวรเลยก็มี แต่ว่าอีกมากมายอ่ะ มาด้วยการสร้างครอบครัวเนาะ มีครอบครัวที่นี่ อันนั้นมันไม่ต้องนับ เพราะว่ามันเยอะมากนะ บางคนนี่พาครอบครัวมาอยู่เลย อย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นแล้ววันเนี้ยผมก็เอาคลิปนี้มานำเสนอให้ทุกคนดู ให้ทุกคนได้เห็นว่าประเทศไทยนั้นน่ารักและอบอุ่น ดึงดูดผู้คนนักท่องเที่ยวนะครับ ด้วยความรักด้วยความจริงใจ ทำให้ประเทศไทยนั้นเป็นที่ชื่นชอบชื่นชมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับทุกคน คลิปวิดีโอนี้ผมก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้ ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผม